ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายที่แล้วมาจบถิงกสินในด้านของฌานที่สามตอนนี้ก็มาพูดกันถึงฌานที่สี่เมารมจิตทรงถึงฌานที่สามแน่สนิทมีอารมณ์ดีแล้วจิตก,ก,ก็ก้าวเข้าถึงฌานที่สี่สำหรับฌานที่สี่นี่จึงรู้อารมณ์ไปด้วย อารมณ์นี่เหมือนกันอารมณ์ชาเนี่จะเป็นกสินนี่จะเป็นกรนนกรมฐานกองใดกองหนึ่งก็ตามให้ทราบว่ามีอารมณ์เสมอกันอย่างเดียวกันไม่มีอะไรแตกต่างกันต่างกันแต่เพียงว่าจริยาหรืออาการของกรรมฐานกองนั้นนั้นมีปรารบอะไรเป็นสําคัญเท่านั้นเองเมื่อจิตก้าวเข้าทั้งชาดีสี่ ตอนนี้ความสวยสดงดงามของกสิณจะมีมากขึ้นความจับใจในอารมณ์จะมีมากขึ้นตอนชาทีสามกิตเยี่ยวจะกายมากจนกระทั่งมีความสัมผัสท,ทางประสาทรู้เกือบจะไม่รู้สึกคือมีลมน้อยกินงทีแล้วก็มีการสัมผัสจากประสาทหูน้อยมาก แม้จะเสียงดังเครื่องกระเยยเสียงอะไรทั้งหมดได้ยินเพียงแวแวๆเท่านั้นทั้งน,นี้ไม่ใช่หมายความว่าทำหูดับจะทำอาการประสาทดับความจริงเรื่องของทางร่างกายนี่เป็นโรงจกักกลมันจะมีความรู้สึกอยู่เป็นปกติมันจะทํางานของมันตามปกติมันไม่ได้หยุดงานถ้ามีความว่าร่างกายหยุดงานแล้วก็ผิด จากคนในร่างกายถ้าหยุดงานเมื่อไรร่างกายมันก็สลายตัวพังเมื่อน,นั้นก็ต้องเป็นอันว่าเราต้องมีความรัู้สึกประสมว่าตอนนี้จิตมันแยกออกจากกายจิตที่ไม่รับทราบเรื่องของประสาทมากขึ้นมาถึงฌานลีสีนี้จิตรประสาทแยกกันด็กขาดไม่รับทราบเรื่องราของประสาททั้งหมด การสัมผัสใ,ใดๆในเรื่องประสาทจะไม่มีสำหรับจิตตอนนี้ยุ่งแล้วมั้งบางทีท่านอยากคิดว่าไม่ตายไปเลยเลยก็บอกแล้วบอกว่าจิตมันยังอยู่ในร่างกายและยังไม่บอกเพิ่จะบอกนะให้รับทราบว่าจิตเนี่ยมันยังอยู่ในร่างกายมันยังไม่ได้ไปไหนแต่ถ้าว่าจิต มันไม่รับทราบทำไม่รู้ไม่ชี้ทีเ่เหมือนกับคนที่นั่งอยู่ภาคพื้นดินถ้าเรามีบ้านหลังคามีอาคารมีเสาสูงพึ่งข้างบนเป็นบ้านชั้นเดียวถ้าเราอยู่บนบ้านถ้าลมพัดมาแนหนักบ้านวันไหวเรารู้ี่สมมติวเ,เรามานั่งส้อใต้ถุนบ้าน นั่งในพื้นบันดินลมพัดต่างหนักสักเท่าไรก็ตามเราไม่รู้สึกว่าสะเทือนแต่ความจริงเราก็ยังไม่ไปพ้นจากบ้านเราอยู่ในบ้านหรือมีอาการในอย่างหนึ่งถ้าเราอยู่ในบ้านนอนหลับสนิทบ้านวันไหวคนเสียงแอส่งเสียงแอะครงครามเท่าไรก็ตามขณะที่หลับสนิทเราไม่ได้ยินเสียงเราไม่รู้ความวันไหวของบ้าน แต่ได้ว่าเราก็ยังนอนอยู่ที่นั่นในบ้านเราไม่ได้ไปไหนข้อนี้มีประมาณชั้นใดแม้กําลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทที่เข้าถึงชานสี่ก็เหมือนกันมีความรู้สังเกตได้ไง,ง่ายๆอยู่สองอย่างสําหรับภาพกระสินนั้นไม่ต้องห่วงแปรวพล่าสวยสดงดงามมีจิตทรงตัวมีอารมณ์โปรงเหมือนกับแสงสว่างมากๆภายในจิต มีความรู้สึกมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ทุกอย่างไม่ใช่การหลับ <c oughs> จิตที่เข้าถึงฌานในจงยาคิดว่าหลับไม่ใช่หลับจิตมีสติสัมปชัญญะดีทุกอย่างแต่ว่าไม่รับทราบเรื่องของกายตอนนี้พอจะเรื่องความเข้าใจได้อย่างแม้แต่ลมให้ใจเข้าออกที่ให้ใจเข้าให้ใจออกอยู่เราก็ไม่รับทราบ มีความเข้าใจไหมในเมื่อเราไม่รับทราบเรื่องของกายทั้งหมดมารมมันก็เป็นสุขอย่างนี้เขาเรียกว่านิรามิตสุขไม่ใย่าสามิตสุขเหมือนเมื่อสมัยที่ทรงปีติคือชานที่สองหรือว่าชานที่สามชานที่สองยังมีปีติชานที่สี่ชานที่สามยังมีสุขสุขตัวนั้นก็เป็นนิรามิตสุขเหมือนกัน แต่ก็ยังไม่สงบสงัดถ้ากับความสุขที่ปราศจากการสัมผัสทั้งหมดนี่ต้องเรียกว่าเป็นนิราไม่ได้สุขเป็นพิเศษอยจะพูดยังไงดีพูดว่าเป็นอัพยากฤตดดีไหมคือไม่รับทั้งซ้ายไม่รับทั้งขวาอย่างนี้ดีกว่าถูกต้องกว่าคือก็อาการของความทุกข์ความรู้สึกของความ,วามทุกข์กข็กไม่รับ ความรู้สึกของความสุขที่มีการสัมผัสอารมณ์ก็ไม่รับมีอารมณ์เฉยสงัแตเมีอาการโปรงมีสภาพเตือนอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้เป็นอาการของชาญนที่สี่ตอนนี้เห็นจะไม่ต้องพูดกันมากว่าอธิบายกันมามากแล้วมาพอถึงชาญนที่สี่นี่บรรดาท่านพุทธบริษัท จะต้องฝึกฝนกสินและสมาธิจิตให้ทรงตัวจริงๆนี่นี่เรียกว่าจบรูปประชานการทรงตัวก็ตามที่กล่าวมาแล้วนี่บว,ว่ากันทุกดีดียาบทแล้วก็ทุกสถานที่ไม่ว่าสภาวะเช่นใดสถานที่เช่นใดจะมีอาการอย่างใรของกายกายจะเจ็บจะป่วยจะเมื่อยจะล้าจะอะไรก็ตาม คำอ้างข้อนี้ไม่มีสำหรับผู้ส่งชาญในขณะที่เราต้องการแยเข้าชานเมื่อไร่มันต้องเข้าได้ทันทีขออย่าลืมข้อนี้นะกำลังใจต้องมีความเข้มแข็งทุกอาการทุกอดียาบทของร่างกายใช้ได้ทุกขณนะ แล้วก็จย่างเวลานานเท่าไรก็ได้ตามอทธยาัยเรื่องทรงนานของฌานสี่มีความสําคัญพอเราจะก้าวอารมณ์เข้าไปสู่อรูปฌานแล้วตอนนี้สําหรับฌานนี้จบเจบรูปฌานแต่ว่าเมื่อจบก็จะไปนเลิกไม่ได้รูปฌานนี้คือฌานโลกีท่านคลายตัวเมื่อไรท่านลงนรกมานั้น และจงอย่าเป็นผู้มีความประมาทอย่าคิดว่าเราได้ชานแล้วก็ไม่เป็นไรตอนนี้ระวังในการเจริญกสินอารมณ์รู้มันย่อมปรากฏถ้าทรงชานแบบนี้ได้แค่วคล่องอารมณ์รู้มันปรากฏถึงเราไม่อยากจะรู้มันก็จะรู้ได้แต่ก็ไม่เสมอกันไปเพราะว่าพระพุทธโคสาารยาที่รจนาพระพิสุทธิมรคท่านบอกว่า คนที่ได้ฌานสี่พันคนจะได้ทิพยควิญญานสักหน,นึ่งคนหนึ่งคนก็แสนยากแต่สำหรับอาตมาเองมีความรู้สึกว่าถ้าเรามีทิบบาทสี่ครบทนเรื่องทิพยคุิญญานมันก็กล้วยสุกคือกล้วยน้ำว้าสุกไม่ใช่กล้วยแตนีสุก เป็นของที่มีอะไรไม่หนักสําหรับจิตของเราในเมื่อจิตเราทรงฌานพร้อมในอิทธิบาททั้งสี่ประการคําว่าไม่สําเร็จผลที่เราต้องการไม่มีเนี่ยแต่มาไม่ได้พูดเองไม่ได้สร้างขึนาเองความรู้นี้เป็นความรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าท่านบอกแล้วว่าคุณเครื่องที่ให้สําเร็จความประสงค์ทุกอย่างเรียกว่าอิทธิบาทสี่อิทธิบาท มีสี่อย่างคือฉันทะความพอใจวิริยะมีความเพียรจิตตะมีจิตใจจดจอ่อบิมังสาใช้ปัญญาเป็นเครื่องไข่โครวนก็ไม่จำเป็นต้องสอนกันมากคนขั้นระดับนี้แล้วในเมื่อเข้าถึงชานสีได้แล้วมัดชานสีให้อยู่กับจิต อารมณ์ที่เราต้องการจริงๆก็คือฌานสี่เป็นสำคัญทรงมันไว้ตลอดเวลาเตื่นนอนขึ้นมาใหม่ๆยังไม่ออกทรงฌานสี่ให้มันเต็มระดับจนกว่าเวลาที่เราต้องการอย่าลุกไปทำงานเมื่อจะไปทำงานเราก็อย่าทิ้งอย่าทิ้งฌานอย่างเลวที่สุดจะจิตจับไว้ในอุปจา,ารสมาธิในระหว่างที่คุยกับเพื่อนและในระหว่างที่ทำงาน เอาว่างงานว่างจากการคุยกับเพื่อนปรารกกับเพื่อนแล้วสัมผัสกับคนจิตอย่างน้อยจัดจิตทรงฌานสี่ทเรวที่สุดก็ให้ทรงปฐมฌานคือฌานที่หนึ่งและฌานที่สองไว้ขึ้นชื่อว่าฌานนี้เราจะจะไม่ยอมให้ว่างจากจิตเลยในขณะที่เราตื่นอยู่ไหวไหมต้องไหว เราจะเป็นพระอาหารหันต์ปฏิสมิธายานนี่มันต้องไหม <c oughs> นี่เขาบอกว่าอีกนิดหนึ่งว่าอย่าลืมนะว่าจะมาพูดตามแบบอาจะมาไม่ใช่ไปพุทธเจ้าไม่ใช่ไปพูดสร้างธรรมะมักจะนาไปโฆษณาู่เสมอว่าจะมาเป็นอย่างนั้นบ้างเป็นอย่างนี้บ้างไอ้เรื่องไปว่าเนะี่ยไม่ได้ตักใจไม่ได้ตกใจนติโลกเกยนินโต คนไม่ถูกนินทานเลยไม่มีในโลกแต่บางทีท่านที่วิภาพวิจารณ์ยังไม่เคยเห็นหน้ากันเลยยังไม่เคยพบกันเลยท่านกวิภาพวิจารณ์ดะคนที่ไม่เคยเห็นทะเลยอยู่แต่ในป่าถ้าจะมาคุยเรื่องทะเลให้ฟังไม่จะถูกต้องหรือ คนที่อยู่แต่ในทะเลตลอดเวลาไม่เคยเห็นฝั่งน้าไม่เคยเห็นป่าแล้วมาคุยเรื่องป่าเรื่องฝั่งบนบกมันจะถูกต้องหรือยังไงนี่เป็นอันว่าไม่ถูกไม่ต้องถ้าแต่มาไม่ว่าอย่างไรหรอกเลยว่าใจของท่านจะมีกิเลสจ,จะมีนิวรณ์เท่านั้นคือกิเลสแต่มันมีอาตามาก็ยังมีกิเลสกิเลสเวลานี้ก็คือกิเลสฟุ้ง บันทึกเสียงบรรจคุความรู้ในพระพุทธศาสนาเพื่อบรรดาทพระพุทธบริษัทอย่างนี้เราจะเรียกว่ากิเลตัวกกได้กิเลตัวไหนะกิเลสตัวอยากให้ท่านาหหาายมีความเข้าใจในวัะธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ได้ว่า การบันทึกหรือการทำหนังสือนี่ก็ยังไม่รับรองว่าจะมีความรู้ครบถร้วนพ่อตมาเองมีความรู้ไม่ครบถ้วนในพระพุทธศาสนาแต่เป็นเพียงว่าได้เคยศึกษามาในกรรมฐานสี่สิบได้เคยศึกษามาในมหาพฏิปทะฐานสูตรสองอันนี้สองอย่างนี้รู้สึกว่าเป็นหลักของจิตศึกษามาพอสมควร ไม่ใช่ศึกษามาในระดับดีเต็มที่ไม่ใช่อย่างนั้นเอาแค่พอรู้เท่านั้นพอมีความเข้าใจอยู่บ้างจะนั่งคำแนะนำใดๆที่อาตมาแนะนำไปไม่ใช่เป็นเรื่องความสามารถของอาตมาทั้งหมดแต่จะเอาความสามารถจริงๆก็มีอยู่นิดเดียวในคำอธิบายทั้งหมดนี้นอกนั้นเป็นความสามารถของสมเด็จพระสัมสม,สม,สม,สมาสัมพุทธเจ้าบาง เป็นความสามารถของพรบรรดาพระพุทธสาวกบ้างเป็นความสามารถของครูบาอาจารย์บ้างเป็นความสามารถของเพื่อนที่ร่วมการปฏิบัติบ้างเอามารวมกันแล้วอธิบายให้บรรดาท่านทั้งหลายฟังตอนนี้เมื่อจิตเข้าถึงฌานสี่แล้วทรงตัวดี่าลืมต้องให้ทรงตัวจริงจริงใช้อารมณ์กระสินจับภาพกสินเมืไรก็ได้ เราก็มาเริ่มอารูปฌานกันต่อไปในช่วงนี้ที่เราจะปฏิบัติเพื่อรูปฌานเพื่อเป็นรหันปริสัมมิธายานก็จงอย่าไปยุ่งกับเรื่องขวิชาสามิญญาหกอย่าไปยุ่งกับแสงสีและการรู้ต่างๆไม่อยากแก่รู้ก็รู้ไปแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาเดินทางลุดต่อไป ถ้าหันไปเล่นกับความรู้ในด้าของทิฏฐุปิยานเริ่สามารถเห็นผีเห็นเทวดาเห็นนรกเห็นสวรรค์เห็นพรหมได้และไปยุ่งกับเรื่องความเกิดความตายของคนคนที่มาเกิดสัตว์ที่มาเกิดมาจากไหนเรารู้ได้หมดตายแล้วไปไหนเรารู้ได้หมดแล้วก็ไปยุ่งกับอรู้อารมณ์ของจิตของตัวและอารมณ์จิตของบุคคลอื่น ว่าอารมณ์จิตของตัวเนี่ยคนจะรู้แต่อารมณ์จิตของบุคคลอื่นอย่าไปรู้ไปรู้เข้ามัยุง่งมันไม่ใช่ภาระของเรามันเป็นความดีความชั่วอะไรของเขาก็เป็นเรื่องของเขาเนเจตุนติใปุเพนิวาสานุสติญาณการรู้เรื่องการถอยหลังชาติต่างๆของเราอันนี้คนแต่ว่าอย่าหลงก้าวหน้ากระสินต่อไป อติตังัญยานนาคตังทยานรู้เรื่องราวนาดีของบุคคลนวัตุเดืองฤทรู้เรื่องราวข้อนาคตขอบบุคคลนวัตุและของเราของเราควรแต่อย่าฟุ้งของบุคคลอื่นอย่ายุ่งยาถากมโมตายาณคนได้สัตว์ทั้งหลายที่มีความสุขความทุกข์เพราะอะไรเป็นเหตุเรื่องของชาวบ,บ้านอย่ายุ่งในเรื่องของตัวคนยุ่งยุ่งแะ้วอย่าฟุ้งอย่าติด เมื่อ,อยุ่งแล้วก็ใช่อารมณ์ยอมรับนับเพอกฎของกรรมจิตใจมันก็มีความสุขเวลาเราเจริญฌานได้เต็มที่ได้สมาบัตแปดแล้วจะได้เป็นพระอรหันต์ในแบบสบายๆต่อทีนี้ไปก็มาจับหน้ารูปฌานว่าว่ารูปฌานนี้ต้องมีกระสินเป็นภาคพื้นถ้าไม่มีกระสินเป็นภาคพื้นแล้วท่านไม่มีโอกาส จะศึกษาอารูปฌานได้อรูปฌานก็คือทรงอยู่ในฌานสี่นั่นเอง <c oughs> ไม่มีฌานห้าฌานหกฌานเจ็ดฌานแปดแต่ว่าที่เรียกไปสมาบัตแปดก็เพราะว่าสรูปสมาบัติคือสมาบัติที่ยึดรูปเป็นสําคัญสี่แล้วก็สมาบัติที่ไม่ยึดรูปเป็นสําคัญสี่รวมไปสมาบัตแปดแต่ฌานมันก็มีแค่สี่ ชานที่ใช้ตัส่วนมากก็เป็นรูปประชานเวลาที่จะตายก็ใช้รูปประชานออกถอนตัวออกจากกายไม่ได้ใช้รูปประชานถ้าใช้รูปประชานไปเป็นอรูปภพลไม่เป็นเรื่ององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดีพระรังก์นทั้งหลายก็ดีที่ न, ท่านอิพันที่ได้ตั้งแต่ชาญสี่ขึ้นไปท่านมาออกจากชาญสี่ ที่สมเด็จพระมหาหมนีคลายไปเรือเดินเรื่อยไปถึงฌานแปดแล้วมาหยุดอยู่แค่ฌานสี่ในรูปฌานคือเข้าอารูปจบเป็นสมาบัติแปดแล้วมาหยุดแค่สมาบัติสี่ส่วนรูปฌานนี้ออกตรงนี้เพราะว่ายัางไงยังไงก็ตามไปรูปฌานก็ดีอรูปฌานก็ดีก็มีกําลังเท่ากันตอนนี้ก็ไม่ต้องน่งทิมบายอันดับแรกเราก็จับอรูปฌานต้น คือหนึ่งอากาสานัญจายตนะวิธีจับค่อยจับยังไงเอาภาพกระสินทรงตัว,ตวขึ้นก่อนดูภาพกระสินตอนนี้มันคล่องแล้วเนี่ยไม่มีอะไรลำบากนึกภาพภาพกระสินปรากฏจีกกำหนดคอยภาพกระสินนี่หายไปเพราะภาพกระสินยังจัดเป็นรูป ถ้าเรายังติดอยู่ในรูปอยูย่เพียงใดเราก็มีความสุขแล้วก็มีความทุกข์เรามีความหิวเรามีความกระหายเรามีความร,าร้อนเรามีความลำบากกายลำบากใจเนื่องในการสัมผัสใดๆก็ตามทีก็เพราะรูปกายนี่เป็นสำคัญท่านที่เจริญอรูปฌานสำหรับพรหพราหมณนะ์นั้นก็เพราะเกลียดในรูปเพราะว่าการมีรูปมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ การมีรูปไม่ใช่เป็นปัจจัยของความสุขความทุกข์ต่างๆมันเกิดมาจากรูปยังนด้หาทางหนีรูปเสี่ยเราไม่ตะกับไม่ต้องการรูปต่อไปในเมื่อเราไม่มีรูปแล้วความหนาวมันจะจะไปชนกับใครความร้อนจะชนกับใครมันก็ชนรูปเราไม่มีรูปด้วมันก็ไม่ชนความหิวความกระหายความป่วยไข้ม่สบายการแก่การตายมันอาศัยรูปทั้งนั้นรูปมันเป็นแต่จิตมันไม่ได้เป็น นี่ท่านยังเกลียดในรูปกันเสียทั้งหมดไม่ว่ารูปอะไรทั้งหมดท่านไม่สนใจยึงหาทางว่าทํำยังไงเราจรึงจะไม่มีรูปก็ไปยึดอารมณ์ว่ามโนปพังคมาธรรมามโนเศรษฐามโนวิยาทำทั้งหลายมีใจไปหุหนา้ามีใจประเสริฐสุดสําเร็จได้ใจนี่การที่เราจะไม่มีรูปเราก็ต้องใช้ใจไม่ติดในรูป ระวังให้ดีนะรูปใบชานี่ใกล้วิปัสสนาญาณมากคลิกแปลบเดียวขยับนิดเดียวเข้าชนวิปัสสนาญาณเลยวันนี้จะว่าทังอาการสารนันจายตนะเมื่อตั้งภาพกระสินแล้วเพิ่อภาพกระสินให้หายไปมีความรู้สึกในใจว่าเราต้องการอากาศคิดว่าอากาศนี้หาที่สุดไม่ได้ตามแบบ มันกว้างใหญ่ไพศาลนี่ตามแบบนะท่านบอกว่าอากาศนี่กว้างใหญ่ไพศาลหาที่สุดไม่ได้แล้วก็พิจารณาว่าอากาศโศอากาศโศแต่แต่ว่าแต่มาคิดว่าถ้าเล่นตามนี้แล้วก็มันก็แบบจะเรินกรรมฐานธรรมดาหรือ,อไม่มีความสําคัญอะไรมากถ้าได้คิดกันไปทีตามได้ของการปฏิบัติเมื่อกี้นี้พูดขางด้านปริยัติ ในด้านการปฏิบัติเขาก็ทํากันอย่างนี้่ว่าอารมณ์จิตของเรามองเห็นอากาศเป็นสภาพว่างฉันใดก็มีความรู้สึกว่าร่างกายของเรานี่ไม่ชามันก็สลายไปมันก็มีสภาพวางแต่เราก็ไม่ต้องการในร่างกายของเราเสียทั้งหมดไอ้สภาพที่เป็นตัวเป็นตนอย่างนี้จะไม่มีสำหรับเราต่อไปอีก เราจะมีสภาพมมรยากาศคือจิตที่รอยอยู่ในอากาศเฉยๆจะไม่มีขันห้าคือโรคเวทนาส,าสนัญญาสังขารวิญญาณอันนี้ไม่อยากจะอธิบายยุ่งสำหรับคนไทยเพราะเป็นภาษาแขกว่ากายง่ายๆก็คือรูปรูปกายนี่จะไม่มีอาการทรงตัวไม่ปรากฏอีกสำหรับเรา ดวงจิตดวงนี้จะไม่จับรูปใดๆสมดจะเป็นรูปของสัติเลชันก็ดีรูปของคนก็ดีรูปของเทวดาก็ดีรูปของพรหมก็ดีไม่ต้องการเรามีความต้องการอย่างเดียวคืออยู่เฉยๆหน้าอากาศจิตนี้ทรงให้เป็นเอกกตารมก้าเวขาลมของฌานสี่ลืมบอกไปว่าฌานสี่นะั้นมีอารมณ์อยู่สอง คือว่าเอกระ,ะตาลมมีอารมณ์เป็นหนึ่งจับในภาพเขาสมาธิเขาสินโดยเฉพาะแล้วก็แถมอุเบกขาลงมาวางเฉยไม่ต้องการสิ่งใดใดไม่ต้องการการสัมผัสใดใดทั้งหมดไม่รู้เรื่องของการสัมผัสยงุงจะกินเล่นจะกัดไม่มีไม่รู้เรื่องใครพูดใครจาไม่รู้เรื่องลมให้ใจเข้าออกก็ไม่รู้เรื่อง แต่หากว่าท่านจะถามแม่บอกว่าถ้าถึงชานสีแล้วท่านดีทรงชาลถึงชานสูงยุงกินลิงกัดไม่รู้เรื่องใช่ไหมก็ต้องตอบว่าใช่ถ้าถามว่าไอ้โรคไข้เลือดออกโรคไข้เมอล์เรียมันไม่เป็นเลยก็ต้องตอบว่าไม่เป็นทั้งนี้เพราะอะไรเพราะยุงมันไม่กินลินมันไม่กัดเจ้ายงุงเจ้าลินนี่มันเห็นเรามีสภาพเป็นคนตาย อวัยวะในร่างกายเนี่ยเมื่อจิตไม่ใช้มันมันก็ทำงานน้อยมันก็เครื่องยนต์ที่วิ่งฟรีเฉยๆมันไม่มีความหนักมันก็วิ่งเบาๆพอที่จะส่งตัวเข้ามันได้เท่านั้นกําลังกายมันไม่หนักเลือดมันก็ไหลช้าเกินไปกําลังกายทุกส่วนมีความสุขเพราะมันไม่เหน็ดไม่เหนื่อยนี่เมื่อเลือดไหลช้าเกินไปความไหลของเลือดช้าเจ้ายุงมันก็โดดเลไม่ไม่พอกิน นี่จะยุงจะเหลือบมันโดด,ด,ด,ดไม่พอกินมันก็เลยไม่กินรวมความว่าท่านที่ทรงฌานสี่อยู่หรือฌานสามขอ,อยือยนยันว่ายงไม่กินแน่ไปนั่งอยู่ที่ที่ไหนก็ตามเถอะให้ยุงมากขนาดไหนก็ตามพวกไล่ก็ควไยท่านพวกนี้นั่งเฉยๆถามว่าเอามาจากตำราไหนอันนี้บอกไม่ใช่ตำราจากคนที่เขาทําได้แล้ว เธอคนดีเขาทำได้แล้วมีสภาพอย่างนั้นยุงกินลิงกัดประตายพวกเรานั่งฟังหลวงพ่อปานโทษเราปัดยุงกันกับแย่สมัยนั้นไม่มีมอโรวดแต่หลวงพ่อนั่งเฉยตลอดเวลาเราไปกันนานๆข้าวทานถามว่ายุงกินแล้วลกูกกพอ้ยงกินกรับท่านยิ้มท่านก็บ,บอกว่าพวกเธอยังงนมเลือดหวานเนื้อหอมยุงมันจิงชอบฉันไม่คนแก่ซะแล้วเนี่ย ยุงมันก็เลยไม่กินลิ้นมันก็เลยไม่กัดเพราะเลือดมันก็ขมแล้วมีรสเปรี้ยวมันไม่อร่อยที่ใ,ให้ตัวเองก็มีกลิ่นเหม็นอะไรสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายมองดูเวลาที่จะคุยกันกันหมดเ็จแล้วในตอนนี้ก็ขอ,อยุติไว้เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิที่พัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผล,ผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธาศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี